สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันธนาดิตแก้ว รองคณบดีคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ตาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนปริมาณกำไร จากครั้งที่แล้วเราพูดถึงความหมายของจุดคุ้มทุน ในส่วนของจุดคุ้มทุนนั้นคือจุดณระดับการดำเนินงานที่ก่อให้เกิดรายได้รวมเท่ากับต้นทุนรวม หรือจุดที่ไม่มีรายได้นะคะ ไม่มี ขาดทุนไม่มีกำไรนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะนำความหมายของจุดคุ้มทุนมาคำนวณในเรื่องของ สมการนะคะ เพื่อแสดงถึงจุดคุ้มทุนว่าเราจะขายเท่าไหร่ จึงจะไม่เกิดผลขาดทุนนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรานำความหมายออกมานะคะ เราจะได้ว่าในส่วนของจุดคุ้มทุนนั้น เราจะได้ว่า บริษัทมีการขายสินค้าในราคาหน่วยละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ และมีต้นทุนผันแปรต่อหน่วยคือ แปดร้อย บาท ส่วนต้นทุนคงที่นั้นอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท บริษัทอยากทราบว่าจะต้องขายสินค้ากี่หน่วยจึงจะคุ้มทุน เราจะนำความหมายของจุดคุ้มทุนนะคะ มาแปลเป็นสมการ จะได้ว่าค่าขายหรือรายได้จากการขายลบต้นทุนผันแปรและลบด้วยต้นทุนคงที่เท่ากับศูนย์ เมื่อเราแทนค่าเข้าไปนะคะ รายได้จากการขายขายต่อหน่วยคือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ในที่นี้เราสมมุติว่าจำนวนหน่วยที่เราขายนั้นคือ n หน่วยเราก็คูณด้วย n นะคะ ลบต้นทุนผันแปรโดยที่ราคาของต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะคะ คือ แปดร้อย บาท ตัวต้นทุนผันแปรก็จะแปรผันไปตามจำนวนหน่วยที่ขายจึงคูณด้วย n เช่นกัน และหักด้วยต้นทุนคงที่คือ สามแสนสองหมื่น บาท เราแก้สมการนะคะ โดยย้าย สามแสนสองหมื่น มาทางขวาจากลบก็กลายเป็นบวก และในส่วนที่ติดตัวแปรเหมือนกันคือ หนึ่งพันหกร้อย กับ แปดร้อย นะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่งพันหกร้อย n ลบด้วย แปดร้อย n เท่ากับ สามแสนสองหมื่น นะคะ หนึ่งพันหกร้อย ลบ แปดร้อย ก็จะเหลือ แปดร้อย n นะคะ เมื่อเราแก้สมการโดยนำ สามแสนสองหมื่น หารด้วย แปดร้อย เราก็จะได้ n เท่ากับ สี่ร้อย หน่วย ใน สี่ร้อย หน่วยนี้ก็จะแปลว่าจำนวนหน่วยขายณจุดคุ้มทุนคือ สี่ร้อย หน่วยนั่นเองนะคะ จากตัวอย่างที่แสดงให้เห็นนะคะ นั่นแปลว่าถ้าเราขายสินค้าต่ำกว่า สี่ร้อย หน่วยก็จะเกิดผลขาดทุนนะคะ แต่ถ้าขายได้มากกว่า สี่ร้อย หน่วยก็จะเกิดกำไร ณ จุดที่เป็น สี่ร้อย หน่วยนั้นคือจุดคุ้มทุน คือไม่เกิดกำไรและไม่มีผลขาดทุนนั่นเองค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ